ก่อนหน้านี้ได้กี่โลครับส่วนนี้
ก่อนหน้านี้ก็30 กว่าครับ
30 กว่า
30 กว่า
30กว่า
ครับ
พอหลังจากใช้พาราไวท์
หลังจากใช้พาไว้ก็ดีขึ้นได้40 กว่าแล้ว
40 กว่าโลเปอร์เซ็นต์ตกไหมครับ
ครับ เปอร์เซ็นต์ดีขึ้น
เปอร์เซ็นต์ดีขึ้น
เยอะจากปกติแต่ก่อนนี่ได้ประมาณ30 32เต็มที่ตอนนี้37 38ครับ
อ๋อเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นด้วยนะครับ เปลือกแล้วครับนิ่มไหม
ตอนนี้ เปลือกนิ่มครับ
เปลือกนิ่มแล้วก็
เปลือกนิ่ม
ขี้ยางนี่ลอกได้ไหมครับ
ขี้ยางนี
ขี้ยางเส้น้นี้แต่ตอนเรากรีดนี่
ลอกได้สบายเลย
ลอกได้สบายเลย
ตอนนี้ก็ลอกไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำยางยังไหลอยู่นะครับ
อันนี้ตอนนี้กรีดกี่โมง
ตอนนี้ กรีด
วันนี้
ตีสี่
กรีดตีสี่กรีดเสร็จ
ตีสี่ ตีสี่
7 โมง
7 โมง
7 โมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้อันนี้ก็8:19 น.นะครับ ตอนนี้ก็หยุดไหลแล้วนะครับเริ่มที่จะหยุดไหลแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าเปลือกแข็ง
เปลือกแข็งครับอันนี้เปลือกแข็ง
แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้เปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่มเปลือกนิ่มมาก
ครับ ตอนนี้เปลือกนิ่มมาก
นะครับ
นะครับ
แล้วปัญหาเรื่องเชื้อราหน้าเน่าหน้าเปื่อยช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดูนะครับตอนนี้เรื่องหน้า ตอนนี้ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปกติสวนที่ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
สวนนี้ โชคดีของต้นยางที่ว่า เริ่มใช้ก่อนหน้าที่จะเจอฝนที่ผ่านมา
ครับ
ฝนที่ผ่านมาก็1 เดือน
ครับ
1 เดือนเต็มๆเดือนนั้นชาวสวนยางรู้ดี
ครับว่าน่าจะต้องมีราเส้นดำ
กรีดได้ประมาณ3-4 เช้าอะ
ครับ
เดือนที่ผ่านนะครับ
แต่ตอนนี้คือปัญหาราเส้นดำก็ไม่มีหน้าเปื่อยหน้าเน่าก็ไม่มี
ราขึ้นดำดูได้เลยดูได้เลย
นะครับดูได้เลยนะครับตรงนี้
ดูได้เลยนะครับ ทุกต้นนะครับจะไม่มีไม่ใช่ว่าเฉพาะต้นนี้มาดู
นะครับ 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 ต้นนี้
นะครับ
หน้ายางโอเคเลยนะครับ
นี่หน้าฝนตรงนี้หน้าฝนแน่นอนเจอฝนแน่นอนตรงนี้เต็มเต็มแต่ไม่มียุบนะครับ
ครับ อันนี้ยางอ่อนนะครับยางอ่อนหน้ายังไม่ซ้ำเลย นะครับ
ยางอ่อนครับยางอ่อน
นะครับก่อนหน้านี้30กว่าโลตอนนี้ก็40กว่าโลเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มจากเดิมไป
ครับ แต่
เยอะ
เรื่องน้ำยางมันก็เพิ่มมาเยอะ
เพิ่มไม่เยอะ
แต่ข้อดีก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ดีจริงๆยอมรับ
ครับ
ตรงนี้
ส่วนนี้อยู่ที่นาพญา
ส่วนนี้อยู่ที่นาพญานะครับ
นาพญานะครับ ดูปริมาณน้ำยาง
นาพญา
ตอนนี้หยุดไหลแล้ว8 โมงกว่ากรีดเสร็จ7 โมงเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
นะครับ นะครับ อันนี้มาดูกันครับมาดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่แต่ดูแล้วหน้ามันพองขึ้นมาเนาะบางก่อนเนาะ
ต้นนี้ปกติ ไม่ได้เก็บครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ามันออกน้อย พอใช้แล้วปกติแล้วก็ไม่ใช่ยาเร่งอยู่แล้วมันก็ออกน้อยปกติ
ครับ
แต่ ได้เก็บนะครับปีนี้ได้เก็บ
อ๋อ เมื่อก่อนคือไม่ได้เก็บ
ครับตัวนี้
มันเป็นยังไงคือไม่เก็บนี่คือ
หยดมาก็ นอนเป็นขี้ยาง
อ๋อเป็นขี้ยางเพราะว่ามันออกนิดเดียว
ใช่ใช่อันนี้
อ๋อ ชัดเจนนะครับ สภาพใบก็โอเค
ดูได้เลยนะครับ
ดูหน้ายาง
นี่ห น้าการกรีดนะครับไม่ใช่ว่า
อ๋อนี่มันป่องขึ้นเลย
ดีขึ้นนะครับตัวนี้
ดีขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้คือจากผู้ใช้จริง นะครับ ยืนยันแล้วนะครับว่ามันโอเคจริงนะครับ ดูในหลายๆต้น นะครับ ดูหน้ายางนะครับ หน้าฝนที่ผ่านมา
ไอ้เรื่องน้ำยางไม่ออกก็ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ แต่เราไปได้ที่เปอร์เซ็นต์ น้ำยางเราถือไปหิ้วไปไม่หนัก
ครับ
แต่เปอร์เซ็นต์เราดี
เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้น
เงิน
น้ำยางก็เพิ่มขึ้นนิดนึงเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้น
ได้เยอะ ใช่ ใช่
ดูสิครับหยุดไหลแล้ว8 โมง 8 โมงกว่า
หรือจะไปดูอีกสวนหนึ่งนะครับเจ้าของเขา ไม่ให้ใช้
ๆไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้นะครับ
ว่าหน้ายางเป็นไงบ้าง
ผมคนกรีดเหมือนกันดูสวนนี้ว่ากรีดเป็นยังไงนะครับ
อ่า นะครับ
ฝีมือก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ก็โอเคแหละได้ พอไปได้
ได้นะครับ
แต่อีกสวนหนึ่งก็ จะไปดูไหมครับ
ไป
อยู่ใกล้ๆ
ดู นะครับ มาดูสวนที่บังกอตัดเหมือนกันนะครับ สวนนี้ไม่ได้ใช้พาราไวท์นะครับ สวนติดกันเลยนะครับ คือตัด เหมือนกัน แต่ดูหน้ายางนะครับสวนนี้ไม่ได้ใช้พาราไวท์นะครับ กรีดหน้าฝนเนี่ยน่าจะ
คนกรีด คนเดียวกัน
เน่า คนกรีดคนเดียวกัน นะครับ
เบสเล่มเดียวกัน
นะครับ มีดเล่มเดียวกัน แต่ว่ากรีดส่วนนี้ก่อนนะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
กรีดส่วนนี้ก่อน กรีด4 โมงตี 4
ตี 4
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกรีดสวนถัดไปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับผม ดูหน้ายางนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้พาราไวท์นะครับ เริ่มเน่าแล้วนะครับ นี่ก็เรียกว่าไฟทอปโซรานะครับ ราเส้นดำต่อไปมันจะทำให้หน้ายุบหน้าเน่าเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนยังตกอยู่อีก นะครับ ปริมาณน้ำยางก็ น้อยนะครับ
น้อยจริงน้อยจริงๆกับ
ครับ เทียบกับเมื่อกี้
เทียบกับเมื่อกี้ คนละเรื่อง
คนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่อง
เป็นกับทุกต้น
เปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่านะครับส่วนนี้
ส่วนนี้เปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่า
เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าทุกต้น
ปุ๋ย
ทุกต้นดูได้เลย
ครับ เพราะนั้นอยากแนะนำให้พี่น้องนะครับ ใช้พาราไวท์นะครับ เพราะว่ามันทั้งบำรุงแล้วก็ทั้งเป็นมีตัวป้องกันเชื้อราไฟทอปโซราด้วยหน้าเปื่อยหน้าเน่านะครับ โอ้ก็
ได้เลยท้ายใบได้เลย
สงสารต้นยางนะครับ
ปกติแดดป้านี่มันจะร่ม
ใบก็ไม่ค่อยที่จะสมบูรณ์
แดดจะร่มนะครับ อันนี้
ต้นก็โตดีนะครับ ต้นก็โตดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้หน้ามีปัญหาแล้วนะครับ นะครับ หน้ายุบหน้าเปื่อยหมดเลย ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนนะครับ
ทั้งสวนทั้งสวน
สวนนี้
นะครับ ทั้งสวนเลย ปิดกับอีกหน้าเลยนะครับ เมื่อกี้อีกสวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวพาราไวท์อยู่นะครับ ผมว่าไม่ต้องกลัว นะครับ
คนกรีดคนเดียวกัน
คนกรีดคนเดียวกัน นะครับ
ผมนี่แหละกรีดนะครับแต่นี้ก็ไม่ใช่ว่ากรีดไม่ดีนะครับบอกได้เลยนะครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่ากรีดไม่ดีนะครับ เพราะเห็นส่วนนู้นแล้วเมื่อกี้นะครับ
บางคนเท่าแก่เขาว่า กรีดยางให้ดีหน่อยไม่ใช่นะครับมาดูได้เลยเป็นเพราะอะไร
มันเป็นเพราะเชื้อรา
เท่าแก่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยครับ
ทุกต้น ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลย นะครับ ทุกต้นเลยนะครับ เพราะนั้นเราต้อง แก้นะครับไอ้เรื่องนี้นะครับ นะครับ กับครูหยัดพาราไวท์นะครับ พาราไวท์เพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางอย่างยั่งยืน เรื่องของยางพารานะครับ ถ้าใครสงสัยประการใดถามคนที่ใช้จริงนะครับถามบังกอดก็ได้นะครับ นาพญา นะครับทีมงานบังกอด นะครับ ได้เลยถามได้เลยนะครับ สงสัยอะไรยังไงมีข้อมูล เต็ม